ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับฟ้านะคะในช่อง underfaah แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มาในลุคแบบนี้เลยดูแบบ Korea แบบลายๆ dark dark บ้างป้าคือฟ้าต้องการให้แบบผมมันยุ่งๆฟูๆอ่ะเออมันดูแบบน่ารักอะไรอย่างงี้เนาะก็วันนี้นะคะฟ้ามาในลุคเนี้ยแหละ <laughs> ที่บอกไปนะคะ มันจะออกแนวแบบเกาหลีที่แบบไม่ได้ติดความหวานนะคะ เกาหลีแบบ street street นิดนึง ดูมีความแบบเซ็กซี่นิดนึง street บวกเซ็กซี่ละกันนะคะ ก็ออกมาเป็นลุคนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ลุคนี้ฟ้าใช้เครื่องสำอางแบรนด์แบบถูกและดีทั้งลุคทั้งหน้านี้เลยนะคะ ก็คือแบรนด์พวก odbo นั่นเองนะคะ จะบอกว่าฟ้าเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วที่แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง odbo นะคะ จะบอกว่ากระแสดีมาก ฟ้าก็เลยกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องมากเลย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใส่นี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วว่าลุคนี้นะคะแต่งหน้าอะไรยังไงใช้เครื่องสำอางแบบอันไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูได้เลยค่ะ ไปเลย มาค่ะทุกคนหน้าสดนะคะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมาก <laughs> ก็ขั้นแรกนะคะ เราจะใช้รองพื้นเลย ก็คือตัวนี้เลยค่ะ odbo two in one Foundation นะคะ ตัวเนี้ยอย่างที่ชื่อบอกเลยว่าเป็น two in one นะคะ เขามีเป็นรองพื้นนะ แล้วก็ที่หัวเนี่ยจะมีเป็นคอนซีลเลอร์มาให้ด้วยนะคะ ถือว่าครบตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวฟ้าจะลงคอนซีลเลอร์ไปที่แบบว่าใต้ตาเนอะ เพราะว่าใต้ตาฟ้าคล้ำมากๆเลยนะคะ วนๆอย่างนี้ไป คืออันนี้เป็นเนื้อครีม ซึ่งเราก็จะแบบวนๆตรงนี้แล้วก็มา warm ที่มือนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบเออเนื้อปกปิดได้ดีแล้วก็ไม่แห้งแตกเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือปกปิดดีนะคะ อ่ะค่อยๆแบบว่าเติมเป็น layer layer ลงไปนะคะ เห็นปะ มันก็จะปกปิดได้ดีเนาะ ต่างกันมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาลงรองพื้นก่อนเลย ใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ ฟ้าจะบีบลงไปเลยแบบนี้ เออแป้งเป็นจุดๆไป จะมีความแบบขาวกว่าหน้าฟ้านิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะบอกว่าเนื้อรองพื้นอะมันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ปกปิดได้ดีมากๆ แต่ว่ามีความเบาบางนะคะ คือชอบมากเลยอะแล้วเราก็จะมาลงแป้งเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ odbo Dreaming Collection Face Powder นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ไปในหลายๆคลิปอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ในการฟองน้ำนะคะ ออกข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เป็นแป้งแล้วก็มีตัวกันให้ก็คือดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งพับผสมรองพื้นนะคะ ฟ้าจะเอาไว้แบบเซตใต้ตาหรือว่าที่เราลงคอนซีลเลอร์ไปนะคะ มันจะได้แบบล็อกคอนซีลเลอร์ของเราเนาะ อืมแล้วก็ลงไปใต้ตานะคะ ตัวเนี้ยเนื้อมันจะแบบค่อนข้างเบาบางมากๆ มันจะทำให้แบบล็อกได้ดีมากๆนะคะ ล็อกคอนซีลเลอร์ดีมาก แล้วก็มันไม่แตกเนาะ นี่ฟ้าก็จะลงแบบประมาณตรงนี้นะคะ ใต้ตา แล้วก็เดี๋ยวเราใช้แปรงลงต่อนะ ก็แปรงปัดแป้งนะคะ ฟูๆนิดนึง วนๆๆๆไปเคาะออก ก็ปัดลงไปทั่วหน้านะคะ มันก็จะทำให้หน้าของเรานะคะ มีความเบาบางไม่เป็นแป้งหนักมากอะ ต่อมานะคะฟ้าก็จะมาเขียนคิ้วของเราเลยนะคะ นี่นะคะใช้เป็นตัวนี้คือ odbo Oops Quilted Collection Duo Brow Pencil นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็น two in one เหมือนกันนะคะ เรียกว่า three in one ก็ได้ เพราะว่าเขามีหัวแปรงมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มี หัวทางด้านที่เป็นหัวตัดนะคะ แล้วก็เป็นด้านแบบ หัวเรียวๆแบบนี้ หัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ก่อนจะใช้หัวเล็กนะคะก็จะใช้แปรงเพื่อเกลี่ยพวกแป้งส่วนเกินที่คิ้วอะไรเงี้ยออกมาให้หมดก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะใช้หัวเล็กตรงนี้นะคะ ในการร่างฐานคิ้วไปก่อน เนื้อเขาดีมากทุกคนดูได้เลย ดูจากที่ฟ้าเขียนได้เลยว่าแบบ มันเขียนไปง่ายมาก พอได้คิ้วคมๆแบบนี้แล้วนะคะ ฟ้าก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ odbo three Color Match of Brow นะคะ ก็จะเป็นเอ่อมีสามสีด้วยกันนะ เป็นสีอ่อนกลางเข้มนะคะ ฟ้าจะใช้สีอ่อนสุดนะ ในการทาลงไป มีแปรงที่ใช้ได้จริงนะคะ แปรงตัวนี้หัวตัดก็คือใช้ได้จริง เนี่ยทาลงไปข้างในนะคะ ทาเป็นแบบเส้นๆเบาๆพอ แล้วก็ตรงหัวก็คือเบามือมากๆนะคะ มันจะได้เป็นแบบ ไล่ระดับสีอะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วเป๊ะเวอร์จริงๆนะ ก็นี่นะคะจะใช้ตัวนี้เลยที่เขียนคิ้วนะแบบฝุ่นนะคะ กับแปรง contour นะ จี้ไปที่สีอ่อนสุดนะคะ แล้วเราก็จะมาสร้างกรอบหน้ากันค่ะ ก็สร้างกรอบหน้านะคะ คือสีเขาสวยแล้วก็สามารถเอามา shading หน้าได้นะคะ เพราะว่ามันออกแบบเทาๆอ่ะทุกคน มันค่อนข้างที่จะเหมือนเงาจริงมากๆ กรอบหน้าด้วย มันจะได้แบบหน้ามีมิติขั้นสุดนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็ใช้แปรงเล็กๆเนาะจิ้มไปเลย เคาะก่อนนะคะ ลงที่จมูก จมูกดูมีมิติกว่าข้างนี้มากๆ นี่ ต่อมานะคะ เราก็จะมาแต่งตากันทุกคน จะบอกว่า palette นี้น่ารักมากนะคะ Power Present สุดๆ odbo Sundown แปดสิบ Color Eyeshadow Palette นะคะ ก็ตัวนี้นะมีทั้งหมด สิบแปด เฉดสี จะเป็นออกแนวแบบ Earth Tone ปะ เป็นแบบส้มๆ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาแต่งอันนี้กันเนาะ ตอนนี้มันก็แบบค่อนข้างฮิตเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใช้สีนี้เนาะ ในการทาไปแบบทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เหมือนเป็นเบสที่มีสีนิดๆนะคะ ลงมาถึงแบบล่างตาเลย เสร็จแล้วนะคะ ใช้สีนี้ค่ะ ในการทาลงไปช่วงหางตานะคะ แล้วก็เติมสีนี้นะคะ จะมีความแบบ shimmer นิดๆนะ ทาตั้งแต่หัวตาถึงกลางตาบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็หัวตา แล้วก็ล่างตา นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะกรีดตาแบบนี้เลยนะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ odbo Strong Series One Day Tattoo Sexy Eyeliner Pen นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Eyeliner Liquid นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ จะกรีดให้ดูเห็นปะเส้นเล็กมาก วันนี้ฟ้าจะกรีดบางๆนะคะ ช่วงหัวตาแล้วก็หางตาเนี่ยก็จะแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ กรีดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนได้เส้นอายไลเนอร์แบบนี้แล้ว ฟ้าก็จะใช้ตัวนี้เลย สีเข้มสุดนะคะ ในการทาลงไปแบบว่าล่างตานิดนึง เพื่อให้แบบเส้นอายไลเนอร์มันเชื่อมกับล่างตานะคะ นี่นะคะทุกคนได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้มาสคาร่าของวันนี้ก็คือตัวนี้เลย odbo Two Tip Charismatic Pro นะคะ นี่แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ตัวนี้เป็น two in one เลยนะคะ ก็จะมีเป็นด้านของสีดำที่แบบทาเคลือบนะคะ แล้วก็เป็นด้านสีขาว ซึ่งตัวนี้ทาไปก่อนที่จะทาฝั่งสีดำเนาะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราทามันก็จะมีความแบบบำรุงขนตาด้วย แล้วก็ทำให้ขนตาของเราอะ ยาวมากๆอ่ะให้ดูว่าแบบมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปัดสีดำทับไปเลย ขนตาก็จะยาวแบบยาวมากๆ เห็นปะว่าแบบขนตายาวมากอะ นี่นะคะทุกคนตาก็จะได้แบบนี้เลย เรามาต่อกันที่แก้มนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ odbo Color Harmony Blusher นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด หก สีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีแบบสีเขาเรียกว่าอะไร สี matte อะสามสี แล้วก็สีที่มีความแบบ shimmer นิดๆนะคะ อีกสามสี ซึ่งวันนี้นะคะ ฟ้าจะใช้ด้วยกันทั้งหมด สอง สีนั่นเองนะคะ ก็จะใช้สีนี้เป็นสี shimmer ที่เป็นแบบออกแนวส้มๆนะคะ ทาไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรขอบหน้าตรงที่เป็นแก้มนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ทาสีชมพูนะคะ ใช้แป้งเดียวกันเลยก็ได้ แล้วก็ทาข้างหน้าแก้มแบบนี้นะคะ อ่า มันก็จะแบบเห็นปะชมพูชมพูส้มๆประมาณนี้ เวลาเราใช้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้ไฮไลท์เลยก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ นี่เป็นสีขาวๆนิดนึงนะคะ ทาลงไปที่แบบปลายจมูกนิดนึงค่ะ เพื่อให้มีความแบบ เหมือนเราทาไฮไลท์เนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาทาลิปสติกนะคะ เป็น odbo Mini Kiss เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Lip Tint นะคะ ใช้ lip tint ไปเลย เป็นสาวแบบว่าเปรี้ยวๆแซ่บๆหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ค่ะ tint ข้างในเนี่ย จะค่อนข้างแดงนิดนึงนะ ไล่ระดับลงมา ถ้าบอกว่า lip tint พวกนี้นะคะ อยู่นานมาก กินแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่หลุด แล้วก็จะใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ สีส้มผสมลงไปนิดนึง นี่นะคะ นี่นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทำผมแล้วก็กลับมาเจอกันนะคะอ่ะทุกคนลุคนี้นะคะฟ้าก็จะไม่โรลผมเนอะเพราะว่าฟ้าตั้งใจให้มันดูแบบ street street นิดนึงฟ้าก็อยากให้มันแบบผมยุ่งๆเสยๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ลุคนี้นะคะฟ้าใช้เครื่องสำอางของพวก odbo ต่างๆทั้งหมดเลยนะคะก็เป็นเครื่องสำอางที่ถูกเนาะแล้วฟ้าก็รู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่าลุคนี้ดูการันตีด้วยลุคนี้เลยนะคะเพราะว่าลุคเนี้ยฟ้าว่าสวยกว่าบางลุคที่ฟ้าแต่งด้วยเครื่องสำอางแพงๆเนาะและถ้าเกิดใครอยากลองเล่นนะคะเครื่องสำอาง odbo อะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เห็นว่าเขามีขายหลายที่มากๆนะคะอย่างเช่น Eve and Boy ก็มี Kiss ก็มีนะคะแล้วก็มีในเว็บไซต์ด้วยนะคะ odbo dot com อะไรสักอย่างเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งรายละเอียดลิงก์อะไรต่างๆนะคะไว้ที่ description box เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าเกิดใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะกดแชร์ก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย อืม